สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาจะพาไปตามแนวทางของแม่น้องลัดดานะคะ เลขเจ้านายเพิ่นเข่าหนึ่งหกเด้อค่ะ แล้วงวดนี้ลูกงวดที่ผ่านมาลูกเพิ่นบอกมือเลขออกบอกเจ็ดเก้านะคะ งวดนี้เพิ่นเพียเพิ่นเอา เลขใส่กระดาษให้แม่เพิ่นเป็นเลขสองตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ เจ้านายเจ้าถือปะ
บอกบ่ซื้อจักบาทงอน
อืมอันละหนึ่งหกกับสี่หกนี่ คนห้องมาบอก
คนห้องบอกว่าเลขสิออกสี่หกหนึ่งหกเด้อเหรอวะแล้วก็สะดุ้งตื่น
ซื้อบ่ได้ซื้อบ่ได้
เราบ่ได้ซื้อเลยเรายากไหมจ๊ะ
อืม
ไปหันไปนี่แล้วคำเราซื้อเราก็สิได้นะ
เอฟซีกับ เอฟ ซี กับว่ามันเลขดังเลขอันเลขวันคู่ซื้อบ่ได้จักคนที่นี่
อ่าเลขดังเลขอ่าน ยังบอกอู้ยชื่อคอยยังว่าเลขมันเลขมันดัง
เก็ดเก้ากับแม่นเขาบักหลายอาจารย์กับบ่มีผู้ใดได้เงิน
อืม
จะรู้ว่าบ่ได้แน่แป้งก็บ่ได้แมันบ่
บ่ บ่ได้ซื้อเลยหนูก็เลย
อืม
หนูบ่อยากซื้อถ้าหนูซื้อมันสิลอยไปทางอื่น
อ้าว บ่น่าสิถ้ามันปล่อยให้จักโดนๆเนาะสิซื้อได้อยู่เนาะ
แล้วเราก็สิมาได้มือสุดท้ายแล้วเนาะ
ทางเพิ่นยากเนาะที่โตว่าเพิ่นยากนำงานน้องงานอีหยังล่ะ
เพิ่นยากเพิ่นยาก ยากน้องเพิ่นยังทันกลับไปจ้ะ
อืม
มันเลยยากเพิ่นก็เลยบ่ได้ซื้อจักบาท
บ่ว่าเลขออกบ่เหลียวเบิ่งหน้ากันซะว่า
แม่บอกนากันแล้วเรียกออกหกหนึ่งก็เอ้าหามันก็ว่าจนนั้นก็แล้วเลย
อื มบ่ได้ซื้อเลย เด้อพี่น้องเลขแม่น้องรัดดา เพิ่นให้มือเลขออกเดี๋ยวเดี๋ยวสิไล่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 เลี่ยงคลิปตั้งแต่ต้องงวดนี่เพิ่นให้
หกสอง
หกสองเลขออกหกหนึ่งแล้วมาใกล้ๆก้อนเลขออกอยู่ประมาณสี่มือหามือเพิ่นให้สี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะ
สี่
เจ็ดสี่คือสี่เจ็ด
สี่เจ็ด สี่เจ็ด
บัดมือเลขออกให้สี่หกกับหนึ่งหกเลยพี่น้องมาโตกลับมาหกหนึ่ง อ่ะสรุปแล้วบ่ได้ทั้งลูกน้องบ่ได้ทั้งเจ้านาย
บ่ ลูกนายก็บ่ได้ซื้อลูกน้องก็บ่ได้ซื้อมันยากเพิ่นไหม
อืม
เพิ่นไปหันไปนี่ก็มันก็ซ้ายเลยไหมจ้ะเพิ่นก็เลยบ่ได้ซื้อ มันยาก
พักหลังนี่เพิ่นก็ปิดร้านดูดูเนาะ
แม่นมันไปธุระ
อืม
บ่อยบัดนี้เพิ่นก็ร่างกายเพิ่นพักผ่อนบ่เพียงพอใช่ไหม
ครับ
แม่น
จ้ะเพิ่นก็เลยเมื่อย
ทั้งลูกน้องกับใคร
อืมลูกน้องก็พอลูกน้องขาเป๋ลูกน้องก็เลย
เอ๊ะเป็นหยังคือขาพ่อ
ปวดขาไหมจ้ะ
ยืนโพดบ่
บ่นะมันเป็นมาแต่เหิงมาเป็นเท่าไรปีไหมจ้ะตั้งแต่ผมมีลูกพุ่นนะ
เออ
อื
เป็นอย่างเกี่ยวน้ำลูก
ม แล้ววันพระที่สองนี่จะ
มือใดละมัน
จะก้อนเลขออกบักหลายมืออยู่เด้เพิ่นสิขอให้อีกบ่พาออกแสงนี่
อ่า เอาคำเพิ่นบ่ไปใช้เพิ่นก็สิขอให้นะจ๊ะ
เอฟซี ขอยละอยากได้แต่พาออกแสงพาออกแสง
โอ้ยฟันแล้วก็แม่นเนาะเราฟันแล้วก็แม่น
เออ
อืมฟัน
อยู่เด้
ฟันกับแม่นอยู่ได้เนาะ
ก็แม่นพระออกแสงก็แม่นอู้ยเนาะขนาดพระพระบ่ออกแสงให้ก็ยังฟันแม่นอยู่เนาะน่า
เติมมาตัว
ฟันเอาเนาะ
รวยอืม
ฟันเอา
เอาฟันเอา
อื
ไปใส่
ดีเนาะ
ม
ไปฉลองขายรถ
เออ
เอา
ขายรถยัง
ใกล้รถเนี่ย
สนองขายรถได้มาไป
ขายรถเลย
โอ
เพิ่นคือประมาณนี้
้ย ว่ามันเจ้านายแม่น้องระดาได้เนาะ
ว่าเขาเราซื้อเราสิได้แล้ว
ลอตเตอรี่ก็บ่ได้จักใบเนาะ
บ่ได้
ลอตเตอรี่หายาก
งวดนี้เราบ่ได้ซื้อเลขแล้วมันมันยากไปนะ
เนี่ยบ่ซื้อเลย
เจ้าของก็บ่ได้ซื้อจักบาท
เออ
คำนุสื่อหนูยามันเคลื่อนหนูเคยสื่อ
เออ
เลยบ่ซื้อ
ลอยเคยเคยลอยสื่อแหละ
อืม
แล้วมันจะไปอีกแต้มหนึ่งไหมสิหนูก็เลยบ่ซื้อ
เออนี่หน้าที่เลย
คนหน่อยเขาก็บอกได้เจ็ดเก่าเจ็ดเก่าแต่ว่าเขาบ่ซื้อคอยก็เลยว่าเจ็ดเก่าแมวยังคือว่าเลขกอกวันซื้อในเจ็ดเก่า
มาเบิ่ง บ่ คนน้อยนี่
คนน้อยเมื่อเมื่อเมื่อวานนี่นางป้อนเขาตอนเช้าหนูป้อนเขา
อ๋อบอกมือเลขออกเลย
อ่าผู้ใหญ่เลยถามแม่แม่จะไปไหนคนไปทำงาน หนูก็เลยบอกวันนี้เลขออกนะดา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 บอกเลขแม่หน่อย เขาบอกแม่ไม่ต้องพูดไปนะหนูจะบอกแม่คนเดียวไม่บอกป้าเขาว่าอย่างนี้
อื
อืม
ม
เลขออกเจ็ดห้าหนูก็เซยอยู่มันคนน้อยๆคนได้ยินเอื่อยเพิ่นว่า คนว่าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้านะเด็กหน่อยนางหันหลังไง
ป้าคนน้อยแม่นก็ไอ้น้องอันดาแม่นก็น้องนาดาอีก
เออ เออหนูก็เลยว่าเจ็ดเก้าแมวยังเลขออกไปวันซื้อนี่ก็ว่าเจ็ดเก้า
มันออกเก้าเจ็ดงวดนั่นน่ะอืม
แม่นจะปัดออกไปอีหลีบัด
ออกของเขาอีหลีบ่ได้ซื้อเลยตรงตรงตรงเลยเด้นั่น
บอ เจ็ดเก้าหรอเจ็ดเก้าต้องบอกสามรอบไปเลยน้ำหนักกินเขา
อืม
หนูก็บริท้ามมียังนะก็เลยก็ซื้อหนูก็เลยว่าเออได้แม่จะซื้อวะไปหอไปหอนางงานลืม
ความเป็นจริงถามเอื้อยเพิ่นแต่ว่า
ถามเอื่อย
น้องบ่ได้ถามบอกเลย
แต่น้องนางนางนางกินเขาอยู่ หนูก็เลยคิดว่าสงสัยเพิ่นให้ยินเอื้อยเพิ่นเว่าเพิ่นเลยบอกกันนะแต่ข่อยบ่บอกคนบ่บ่บอกคือกันไหมจ๊ะ
เออครับ
นั่นป้าเพิ่นกำลังอุ้มมาลองถามต่องวดกันนะหาเพิ่นได้หาเพิ่นบอก
อืม เออ
คุณอาบ้าสายหนาว
จัง
เออใส่หนาเลย
สายหนาวคุณอาบุญ
เอาใส่หนังได้บ่ทันถามเลขอยู่คือสิรู้
ใส่หนาทานล่ะ
นางอยู่วันกินข้าวแบบเจ๊เจ้าเจ๊เจ้า
อืม อื
ผู้แม่กับปากไว้เจ๊เก้าแมวยังเลยวะ
ม
เข้าไทยหรอปะ
ว่าแล้วจะถามอยู่
บ่แล้วสิถามเลขอยู่นี่เด้เพิ่นบอกเจ็ดเก้าเจ็ดเก้านี่คนน้อยนี่พี่น้อง
มันจะอายกล้องอืม
ไง
ไปหยิบเอา
อื
กูไปซื้ออะไร
ม
อ้วนเลขออกอะไรบอกแม่หน่อยเร็วเจ๊เจ้าเจ๊เจ้านะบอกเลขออกอะไรออกอะไร
นี่ของพี่อ้น
อ่าเดี๋ยวนี้กินอะไร
หยิบตะ อันงานหน่อยๆว่าเอาได้เพิ่น
อืม ไหนไหน ไหน นะ
อืม
เลขออกอะไรอ้วน มีเลขไหม ฮะ
คือมันย้านพ่อใหญ่รวย
ไอ้
<laughs> อยากให้เลย
นุ่นน้องป้อนเขาเลยเพิ่นว่าออกนะ
ว่าไว้เลย
อืม
หนูก็จะไปว่าคนไปสื่อของมันไปสี่ปฏิทินอยู่กับเอื้อยเพิ่น
ใจเย็นๆบ่
ให้ปฏิทินไปสี่
งวดใด
วางวางมาเสานี่เพิ่นไปสี่ค่ะค่ะ
อ๋อค่ะมื้อเช้านี้ก็เป็นงวดนี้ติซั่น
แม่นจ้ะเพิ่นไปเพิ่นไปเห็นอยู่ในปฏิทินเพิ่นก็บ่เห็นดอกเห็นแต่เอื้อยเพิ่นว่าแม่แม่อ้วนทำอะไรไปฉีกออกมาปฏิทินไหมมันฉีกออกมาเป็นเลขเป็นเลข
จ้า
อีหยังวะ อันแจ้ผู้ใดไปเขียนไว้นะ
จ้า
มันมันมันเขียนเลขมันมันที่สิบหกแต่มันเป็นอัน เขาเจ้าเขียนเลขเนี่ยเขาเรียกก็เลขยังก่อกำลังวันบอกเลขเลข
เออ
อืมอืม
เป็นอะไรนะ มันมีแปดหาอยู่ในหันนะ
อืม
บ่
แม่แม่อ้วนเอามามันแม่เลขเลขมันหน่อยมันกำขึ้นมา
เออ
อืมอืมกำเลขแปดหามาให้
แม่นจ้ะ
อืม
หนูก็บ่เห็นน้ำดอกกี่แรกอะเห็นแต่เอื้อยเพิ่นว่า
อ๋อ เอื้อยเพิ่นว่า
อ้วนอ้วนอ้วนขโมยอะไรมาไม่รู้ไปฉีกปฏิทินน่าว่ะ
อื
ดึงกลับมาแม่แม่แม่เพิ่นก็เลยขี่เบิ่ง
ม อันนี้ไว้ก็น่าหาแคปหน้าจอเนาะ
เออ
อันนี้บ่ได้ถามเพิ่นฉีกมาให้
ฉีกมาให้
พอมีคนเขียนเลขไว้ปฏิทินเพิ่นเลยฉีกมากำมาให้
แมนจะคนไปเอามาถึงทางไรหนูเห็นแต่เห็นนั่นนะ
งวดก่อนงวดที่งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบอกมือเลขมือมือเลขออก
มือเลขออกเลยแต่ตอนเช้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเอื้อยเพิ่นว่าเจ็ดห้าแม่ห้ามบอกป้านะเพิ่นว่า
อืม
อืม
สี่เอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นละหันหน้ามาให้หันหลังให้นะเพิ่นหันหน้ามาเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเพิ่นว่า
อืมอืม อื
ทางบูแม่ว่าเจ็ดเก้าแม่มึงยังออกไปวันซื่น
ม อันงวดนี้บ่ได้ถามกำกำเลข
กำเลขเลนมาไม่แต่ไรต้องมาแต่ข้างใน
อืม
อืม
ผมเรียกออกมาให้ได้ไหมครับเงินน่ะ
กลับออกมาเลยเลขอ่ะมันมีมันมีอันเขาเขียนหนึ่งหกแล้วกัน ข้างล่างมันเลยเขียนแปดห้านี่แหละ
แต่มีคนเขียนไว้แต่ว่าเพิ่นไปฉีกมาให้
แม่นจ้ะ
อืม
แปลกอยู่เด้เนาะ
กลับมานาดาวแม่แม่ว่าเอาขโมยอะไรมาก็ไม่รู้เนาะ
กำเลขมาให้ก็บ่แน่เด้เนาะบัดนี้พันผู้จังหนึงได้เว้าก็เว้าเด้อสิว่าฮอดมื้อเลขออกลืมบัดนี้
ครับ
จังสิออกบัดนี้
อืมเขียนไว้ก่อน
ตัวใดก่อ
ห้าแปดเหรอ
ห้าแปดบ่ โอ้ยติดแปดนี่
หางเดียวเลยบ่โอ้พอดีตัวเนาะ
หางเดียวเห็นเห็นมามันมีหนึ่งหกเขียนหนึ่งหก ข้างล่างเขียนห้าแปดแต่หนึ่งหกมันขาดไป
อืม
บอกโอ้หนึ่งหกหกหนึ่งมันออกแล้ว
มันขาดไป
เอาตัวเดียวเขียนแค่นึง
น้องอันดาเด้อพี่น้องนั่งอันดานี่นี่นี่นั่งอยู่นี่นี่
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน
งวดว่าหันเพิ่นบอกมือเลขออกเจ็ดเก้าเจ็ดเก้างวดนี้บ่ทันได้บอกเพิ่นฉีก
ครับอืม
มีคนเขียนเลขอยู่ปฏิทินเพิ่นฉีกมาให้แม่เพิ่นคือห้าแปดแม่นบ่
ทิ้งมา
จะห้าแปดเห็นไหมขี่เบิ่งเป็นห้าแปด
ห้าแปด ค่ะห้าแปดหางเดียวให้ต้องงวดงวดที่ผ่านมานี่เสียอย่างเพิ่นให้มือเลขออกเนาะบ่ได้มาทายถ้ำเนาะ
นะครับ อืม
เพิ่นก็ยากอะนะเพิ่นก็เลย
อื ม
ไปมือเลขออกเลย
ทำเพิ่นบ่ยากเพิ่นก็สิได้เลขได้แปดงวดซ้อนพุ่นแล้วเนาะคำเพิ่นซื้อ
ครับ
อืมเนาะ
ก็ได้
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแต่มือเลขออก <laughs> วันวันนี้ให้เพิ่น
คนหน่อยคนหน่อย
ฉีกนะครับฉีกตัวเลข
อ่าจะมาตามอีกเด้อค่ะแล้วก็จะมาตามเลขเจ้านายเพิ่นอีกนะคะเจ้านายแม่น้องลดาหนึ่งหกกับสี่เก้า
ครับผม
บ่ได้จ้อยเพิ่นก็ได้บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อยาก
เป็นสี่อย่างนะครับ
ยากคัก
ออกตัวใดเนาะคนหน่อยเนาะ เพิ่นเพิ่นอายเพิ่นสิมองต่ำๆเด้อพี่น้องเวลา
ก้มหน้าก้มตากิน
อืมครับ
เพิ่นอายเพิ่นสิมองต่ำ เพิ่นก็ให้แม่เพิ่นนั่นแหละ
หากิน
งวดที่ผ่านมาบอกเป็นตัวเจ็ดเก้าเจ็ดเก้างวดนี้ห้าแปดหางเดียว
อืม เดียว
หนูคิดว่าเพิ่นเว้านำมันเฮ็ดคิดว่าต้องเว้าตามเอื้อยเพิ่นน่ะนะเพราะเอื้อยเพิ่นบอกเจ็ดห้ามันเพิ่นเลยหันหน้าหัวมาเจ็ดเจ้าเจ็ดเจ้า
อืม อืม
แทนที่คันคันคนเว้าตามกันเอื้อยว่าเจ็ดหามันก็ต้องเจ็ดหาตามเนาะอัน
เออ
แม่น
นี้มันบ่ได้เว้าแหมมัน
เจ็ดเจ้าเจ็ดเจ้าไป
เนี่ยเจ็ดเก้า
มันเว้าไป
ป้อนข้าวอยู่เลยจ้ะ
เลยเนาะ
เขาเว้าไปของเขาเองเนาะเจ็ดเก้าอืม
พอเพิ่นว่าโอ๊ยจะมีแต่ด่าลูกเนาะลูกบอกเลขก็ด่า
บ่มันเป็น
ครับ
คล้ายๆว่ากุมารเนี่ยเนาะเดี๋ยวนะเขาจะไอ้แม่นั่นยังซื้อได้ว่าแม่น้องระดามีลูกสองคนเป็นกุมารมาเกิดเขาเจ้ายังเว้าอยู่
อืม เนี่ย
อืมกุมารเอ้ยให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ
จ้าไหมถูกไหมถูกเลขไหม
ถูกไหม
ฮะถูกเลขไหมคะ
ถูกไหม นะคะ
ยิ้มหวานก็ดูถูกเลขยิ้มหวาน
แปดหาหางเดียวเด้อค่ะน้องอันดานะคะ
เร็ว
บอกต้องวด
ต่องวดเลยนะครับ
บ่ได้บอกเขียนอัน
บ่ได้บอกจับใส่มือไม่จะกั้มมาใส่มือเลยแล้วก็มายื่นให้
กำ กำใส่มือมายืนหายบ่ได้บอกเด้อค่ะงวดที่ผ่านมานี่บอกมือเลขออกเจ็ดเก้าหางเดียวนะคะ แต่ว่าเลขเจ้านายเพิ่นเดี๋ยวจะมาตามให้นะคะวันเพิ่นฝัน เพิ่นฝันหรือพระออกแสง
ฝันอะไรค่ะ
บ่คันคันงวดนี้คันเพิ่นฝันหรือพระออกแสงเพิ่นก็สิแบ่งปันคือเก่ามันบ่
อืม ให้คือเก่าเลยจ้ะ มันบ่แพงเนาะ
อืม
อ้าวจังมาตามน้ำกันเด้อค่ะ
อืมแต่ว่างวดนี้เพิ่นก็บ่ได้คือกันบ่ได้ซื้อเลยแหละ
บ่ได้ซื้อเนาะ
เลขมันก็พอแต่ซื้ออยู่หั่นล่ะเลข
สรุปว่าเจ้านายก็บ่ได้จัก